คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับในช่วงวันที่ สิบสาม จนถึง สิบเจ็ด มิถุนายน หกห้า ครับ มีดังนี้ ปัจจุบันนะครับ ทองคำเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับ แต่ว่ายังเป็นเทรนขาลงระยะยาวอยู่นะครับ แน่นอนว่าออกมาทรงนี้นะครับ อาทิตย์นี้เนี่ยทองคำเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวเป็นแบบไซด์เวย์ไปมานะครับโดยที่จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางครับ จะอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวครับ จะอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ นั่นแปลว่ากรอบทองคำในอาทิตย์นี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญทะลุออกข้างไหนได้ก่อนครับ ทองคำก็จะวิ่งต่อข้างนั้นทันที มีหลายท่านถามมาว่าอาทิตย์หน้าครับ ทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อได้อีกไหมนะครับ แล้วจะมีโอกาสย่อตัวลงได้เท่าไหร่นะครับ แน่นอนตอนนี้เนี่ยมีคนติดทั้งอดอย แล้วก็มีคนติดทั้งเหวนะครับ ถ้าเกิดจะให้ผมตอบทางเชิงเทคนิคอลกราฟนะครับ คือตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยมันยังไม่ผ่านด่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ ผมยังต้องมองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสจะย่อตัวลงมาก่อนนะครับ โดยมีโอกาสจะย่อตัวลงมาเนี่ยที่กรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญในกรอบแรกนะครับ แล้วก็กรอบ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญเนี่ยในกรอบที่สองนะครับ แต่สมมุติถ้าเช้าวันจันทร์นะครับ หรืออาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ เปิดตลาดมาเนี่ยราคาทองคำนะครับ มันดีดตัวขึ้นไปเนี่ยทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้ ก็เป็นอันว่าเรารู้กันแล้วนะครับว่าถ้าเกิดมันผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้ มันเป็นการทดสอบด่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญในรอบที่สามของขาขึ้นระยะยาว ผมบอกไปตอนต้นเมื่อกี้แล้วว่าทองคำมีโอกาสจะขึ้นต่อเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปได้จริงนะครับ โอกาสที่ทองคำจะขึ้นต่อเนี่ยไปถึงระดับราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญในกรอบแรกเนี่ยนะครับ มาถึงจุดนี้แน่นอนแล้วนะครับ แล้วก็กรอบที่สองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญนะครับ เป็นกรอบที่สอง ทีนี้เราก็มาดูจุดเข้าเปิดซื้อ buy กับจุดเข้าขาย sell กันบ้างนะครับ แบบรายย่อยว่ามีจุดไหนเข้าซื้อขายตรงไหนได้บ้างนะครับ เริ่มต้นจากสำหรับคนที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะครับ หรือว่าติดดอยอยู่ตอนนี้นะ เล่นตามแผนนี้ครับ เอ่อชาวดอยตอนเนี้ย คงต้องลุ้นตัวโก่งเลยนะครับ ให้เปิดตลาดมาเช้าวันจันทร์เนี่ยราคาทองคำเนี่ยมันดีดขึ้นไปทะลุ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญให้ได้นะครับ เพราะถ้าเกิดมันขึ้นไปได้อย่างที่บอกครับ เทรนขาขึ้นระยะยาวมันก็จะทำงานนะครับ กลายเป็นว่าขาขึ้นระยะกลางบวกยาวเนี่ยทำงานสองแรงแข็งขันนะครับ ฉะนั้นไม้แรกครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอเลยที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ ทะลุไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญครับ ทะลุไปได้ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง เหรียญ ไม้ที่สามครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ หนึ่งแปดเก้าห้า จนถึง หนึ่งแปดเก้าเจ็ด นะครับ ไม้ที่สี่ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคา หนึ่งแปดเก้าเจ็ด นะครับ ทะลุไปได้ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าศูนย์สาม จนถึง หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ไม้ที่ห้าครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งเก้าศูนย์สาม นะครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด จนถึง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็มาที่หกนะครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคา หนึ่งเก้าศูนย์แปด ครับ ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าหนึ่งห้า จนถึง หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับ ในส่วนของคนที่ต้องการเปิดขาย sell นะครับ รอบใหม่หรือว่าต้องการเก็งกำไรขาลงหรือว่าติดเหวตอนนี้นะ เล่นตามแผนนี้นะครับ ตอนนี้เวลานี้ครับ เช่นเดียวกันครับ ชาวเหวนะครับ คงต้องสวดมนต์ภาวนาไว้ว่าเปิดตลาดมาตอนเช้านะครับ อย่าให้ราคาทองคำเนี่ยมันทะลุ หนึ่งแปดเจ็ดห้า ขึ้นไปได้นะครับ เพราะถ้าเกิดมันยังไม่ผ่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะ ทองคำมันก็จะปรับตัวลงมานะครับ และถ้าเกิดสามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญลงมาได้นะครับ สัญ- สัญญาณเทขายระยะสั้นเนี่ยมันจะทำงานนะครับ ก็จะทำให้ชาวเหวครับ ได้หายใจหายคอคล่องขึ้นนิดนึงนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ไม้แรกครับ ตั้งเปิดขาย sell stop รอเลยครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญครับ หลุดลงมาได้ รอปิดกำไรที่ หนึ่งแปดหกศูนย์ จนถึง หนึ่งแปดหกสอง ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งแปดหกศูนย์ นะครับ หลุดลงมาได้ก็ปิดกำไรที่ หนึ่งแปดห้าสาม จนถึง หนึ่งแป ห้าห้า ไม้ที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ที่ราคา หนึ่งแปดห้าสาม นะครับ หลุดลงมาได้มาปิดกำไรที่ หนึ่งแปดสี่ห้า จนถึง หนึ่งแปดสี่เจ็ด ไม้ที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ที่ราคา หนึ่งแปดสี่เจ็ด นะครับ หลุดลงมาได้มาปิดกำไรที่ หนึ่งแปดสี่หนึ่ง จนถึง หนึ่งแปดสี่สาม ไม้ที่ห้าครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ที่ หนึ่งแปดสี่หนึ่ง นะครับ หลุดลงมาได้ก็รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดสามสาม จนถึง หนึ่งแปดสามห้า นะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ถ้าเกิดมันหลุดต่ำกว่า หนึ่งแปดสี่ศูนย์ ได้ ทองคำมันจะสับขาหลอกเป็นเทรนขาลงระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ สรุปคำแนะนำวันนี้เลยแล้วกันนะครับ คือก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับ ผมเองต้องยอมรับก่อนว่าผมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในชาวเหวนะครับนั่นแต่ว่าคนที่เป็นชาวเหวเนี่ยนะครับ ก็มีผมเนี่ยเป็นเพื่อนอยู่ด้วยแล้วนะครับ แล้วก็มีออเดอร์ sell เนี่ยติดอยู่เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะไม่ยึดติดกับออเดอร์ sell นะ ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยนะครับ มันทะลุด่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้ในรอบที่สามเนี่ยนะครับ ก็แปลว่าทองคำเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวแล้วนะครับ แล้วเราจะฝืนไปทำไมนะครับ ใครอยากจะ stop loss ก็ stop loss ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากจะรอให้มันย่อตัวลงตามธรรมเนียม แล้วค่อยตัดขาดทุน stop loss ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ให้กับหน้าเล่นเลยครับ เป็นฝั่งเปิดซื้อ buy ขึ้นไปแทนนะครับ เอ่อ ฉะนั้นแล้วครับ อาทิตย์นี้นะ อาจารย์เติ้งฟันธงแบบนี้ว่า ถ้าเกิดทองคำทะลุด่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอกาสที่ทองคำเนี่ยจะขึ้นไปป้วนเปี้ยนเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย ต้นๆเนี่ยนะครับ มีสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยยังไม่สามารถผ่านด่าน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญขึ้นไปได้นะครับ โอกาสที่ทองคำเนี่ยมันจะย่อตัวลงมาเนี่ยที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญได้อีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็ยังพอมีลุ้นนะครับ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันบ้างนะครับ มีแผนการเล่นดังนี้ สำหรับทองคำแท่งออนไลน์เนี่ยนะครับ ผมสรุปเอาไว้ง่ายๆเลยนะครับ ข้อแรกครับ ทองคำแท่งออนไลน์นะ ราคาทองคำเนี่ยตอนนี้มันดีดตัวขึ้นมาเนี่ยถึงระดับประมาณ สามหมื่นเจ็ดร้อย จนถึง สามหมื่นแปดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ชาวดอยบางส่วนนะครับ ก็สามารถลงจากดอยได้แล้วนะครับ แล้วก็มีคำถามมาจำนวนมากว่าราคานี้เนี่ยซื้อได้ไหมนะครับ ผมตอบเลย ราคาทองคำตอนนี้ซื้อได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ แนะนำว่าให้รอราคาทองคำเนี่ยมันย่อตัวลงมาสักนิดนึงก่อนนะครับ ลงมาที่ สามหมื่นห้าร้ ร้อย สามหมื่นสามร้อย หรือไม่ก็ สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ค่อยดักซื้อตรงนี้จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อเลยก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าราคาเป้าหมายกำไรขาขึ้นเนี่ยของทองคำแท่งนะครับ ยังมุ่งหน้าไปต่อที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาทจนถึง สามหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อบาททองนะครับ ฟลุกจริงๆเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ ทีนี้ ชาวเหว ทำยังไงดีนะครับ จะแก้พอร์ตยังไงดีนะครับ ตอนนี้ชาวเหวนะครับ ต้องจับตามองราคาทองคำที่ สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า สามหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทลงมาได้นะครับ ชาวเหวมีโอกาสจะรอดตายนะครับ เพราะว่าสัญญาณเทขายระยะสั้นเนี่ยมันจะทำงานนะครับ เป้าหมายกำไรเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นสี่ร้อย บาทต่อบาททอง และถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยสามารถหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองลงมาได้ด้วยนะครับ โอกาสที่มันจะลงต่อเนี่ยไปถึง สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองก็จะมีสูงเช่นเดียวกัน แล้วก็จำเอาไว้ให้แม่นครับ ตราบใดที่ราคาทองคำแท่งนะครับ ยังยืนเหนือ สามหมื่น บาทต่อบาททองได้อยู่นะครับ ทองคำยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางอยู่นะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาเนี่ยให้เน้นทยอยเข้าซื้อบายมากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยสามารถหลุดต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อบาททองลงไปได้นะครับ ทองคำแท่งถึงจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำแท่งครับ สามารถทะลุด่าน สามหมื่นแปดร้อย บาทต่อบาททองขึ้นไปได้นะ ชาวเหวครับ ควรต้องมีการแก้พอร์ตโดยมีการซื้อติดไม้ติดมือเอาไว้บ้างนะครับ เพราะถ้าเกิดทองคำเนี่ยทะลุ สามหมื่นแปดร้อย บาทต่อบาททองขึ้นไปได้ครับ ทองคำมันจะขึ้นต่อเนี่ยไปป้วนเปี้ยนถึงประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน จนถึง สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ ก็คงสรุปจบเพียงแค่นี้นะครับ ใครฟังไม่ทัน ย้อนกลับไปฟังนะครับ ผมว่าคลิปนี้ผมพูดช้ามากนะครับ เพื่อที่ว่าให้หลายท่านจะได้จดโน้ตเอาไว้แล้วก็แปะเอาไว้หน้าคอมนะครับ ใครมีคำถามสงสงสัยตรงไหนนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปใน YouTube นี้ได้เลยนะครับ ผมจะเข้าไปตอบให้กับทุกๆคำถามนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปเฉพาะกิจนะครับ ในวันพุธหรือไม่ก็วันพฤหัสนะครับ ยังไงก็กดกระดิ่งกดติดตามเอาไว้แล้วกันนะครับ ผมเข้ามาปั๊บทุกท่านจะได้รับฟังทันทีนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ